รวมความประทับใจผู้ใช้บริการฟ้าประทานปี 2024
น้องๆบริการดีมาก อาหารอร่อยมีแต่คนชม
ประทับใจมากเลยค่ะ บริการดี การจัดงานเรียบร้อย
ทางบริษัทเองค่ะก็ใช้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ก็ดูแลดีทุกอย่างเราไม่ได้ทำอะไรเลย เตรียมแค่ซอง
คะแนนเต็ม10ให้10บริการดีอาหารอร่อยทุกอย่างพร้อม
การบริการดีค่ะก็ใช้มาหลายปีนะทั้งที่บ้านและก็ที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็คุณภาพอาหารก็มีมาตรฐาน
น้องบริการดีค่ะ กับข้าวก็เยอะแขกที่มาทานไม่หมดเลยค่ะ กับข้าวเยอะมากค่ะ แล้วก็กับข้าวอร่อยค่ะ
ใช้บริการเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ บ้านหลังที่ 2 ก็พนักงาน friendly บริการดีทุกคน ครบจบที่เดียวที่ฟ้าประทาน
จริงๆ พวกเราไม่มีความรู้ในการ ทำพิธีสงฆ์เลยละกัน แต่ก็ดีใจที่พระประธานมาช่วยชีวิตไปเลยละกันนะครับ ทั้งนิมนต์พระมาให้รวมถึงอาหารก็อร่อยมากครับ
เจ้าภาพไม่ต้องทำอะไรเลยสบายทุกอย่างมีแค่ปัจจัยอย่างเดียว แล้วก็ทุกอย่างเจ้าหน้าที่ดำเนินงานตั้งแต่ต้นจนจบดีมากๆเลยค่ะ
อันนี้ที่รู้มาก็คือพี่สาวได้ใช้บริการมาก่อน แล้วทีนี้เกิดการประทับใจก็เหมือนปากต่อปากกันนะครับ พอเราได้มาสัมผัสเอง บริการดีเยี่ยมมากครับผม
ปกติทุกครั้งที่มีงานบุญหรือว่า งานที่เกี่ยวกับสงฆ์เนาะเราอาจจะไม่ค่อยสะดวกก็จะนึกถึงฟ้าประทานเป็นที่แรก อันนี้น่าจะใช้บริการมา 4-5 ครั้งแล้วค่ะ แทบจะไม่ต้องหาที่อื่นหรือว่าเปรียบเทียบที่อื่นเลยค่ะ ราคาย่อมเยาโอเคกับทุกๆอย่างค่ะ แล้วก็พนักงานดูแลดีค่ะ
คือทางเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่งตัวสวยๆ รอให้ทีมงานเขาจัดการอย่างเดียวเลย
ก็จริงๆขอบคุณทางพี่ฟ้าประทานนะครับที่เป็นคนที่น่าจะเป็นมาช่วยเติมให้โดยที่เราไม่ต้องทำเองแล้วก็น่าจะครอบคลุมด้วยซ้ำเกินความคาดหวัง
ฟ้าประทานรับจัดงานบุญครบวงจร